เออหลังจากที่เรา ทำ ใส่พื้นปก ดี วี ดี ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นต่อมานะครับ เราจะมาใส่นะครับใส่ เทคใส่ข้อความอะไรลงบนปก ซี ดี นะครับ ก็ให้ท่านเปิดมาในโฟลเดอร์ตัวนี้ดูนะเปิดดูว่าที่เขาใส่มามีอะไรบ้างครับ ใส่มามีอะไรบ้างเราก็มาปรับเปลี่ยนเอานะครับ มาปรับเปลี่ยนเอานะครับ เราดูที่มีอะไรบ้างเนี่ยที่อะไรจะต้องเพิ่มเติมอะไรจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรจะต้องลบออกนะครับ เราก็ลบออกนะอะไรไม่ไม่นี่เราก็ลบออกนะอะไรต้องจะปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมอะไรก็นะครับ เราค่อยๆไล่ไปนะครับตั้งแต่โลโก้เลยนะครับ โลโก้ปกนอกโลโก้ปกในนะครับ โลโก้ปกนอกโลโก้ปกในนะครับผมจะเปลี่ยนโลโก้เป็นวงกลมนะโลโก้ จากตาเกี้ยวเป็นตาวงกลมนะครับมันจะได้เหมือนกันนะครับ อ่ะนะครับผมจะไล่มาตั้งแต่นะครับ ผมขอซูมขยายหน่อยนะครับผมจะไล่มาตั้งแต่ใส่โลโก้ก่อนแล้วกันครับ ผมจะใส่โลโก้ตามวงกลมตรงนี้นะครับในส่วนนี้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็เราก็ไปเปิดนะครับโลโก้ที่เรามีอยู่นะ มานะ ทำวิธีเดียวกันกับการทำใส่โลโก้ในปกในนะครับ ในสกรีนปกใน เมื่อเปิดมาแล้วนะครับเปิดวัตถุขึ้นมาแล้วเราจะนำวัตถุของตัวโลโก้นี้ไปใส่ในโปรเจกต์ของเรานะในชิ้นงานของเรานะครับ ก็ไปที่นะ Move Tool นะครับ คลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้ลากเข้าไปนะครับ ลากเข้าไปสู่วัตถุของเรานะครับ อันนี้มันใหญ่ไปจะทำไงนะครับ อ่ามันใหญ่ไปนะโลโก้มันใหญ่ไปก็ไปที่ rectangle นะครับที่ rectangle คลิกเมาส์ขวานะครับ V transform นะครับ กดชิปค้างไว้นะครับกดชิปค้างที่คีย์บอร์ดค้างไว้ เพื่อรักษาอัตราส่วนนะครับ ลองไปวางดูดิมันใหญ่ไปหรือเปล่าใหญ่ไปก็ย่อลงอีกนะครับ ได้หรือยังนะครับยังไม่ได้เอาใหญ่ไปอีกเอาย่อลงอีกหน่อยหนึ่งนะครับ อ่ะตรงนี้ได้พอแล้วนะครับได้แล้วนะครับ ได้อัตราส่วนที่เราต้องขนาดที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็คลิก rectangle อีกครั้งเพื่อกด apply นะครับ apply ละนะครับส่วนที่เป็นขาวๆนะครับจำได้ไหมครับ ส่วนขาวๆนี่นะครับเป็นพื้นขาวๆตรงนี้นะครับ ส่วนที่เป็นพื้นขาวๆตรงนี้นะครับ ให้ท่านเลือกที่ Eraser Tool นะ Magic Wand Eraser Tool นะ นะครับ Magic Eraser Tool นะครับ เพื่อทำการกัดสีขาวออกไปก็คือลบพื้นขาวทั้งหมดออกไปนะครับ เมื่อเราเลือกแล้วนะครับเลือกแล้วก็มาลบเลย ลบปุ๊บ ปุ๊บหมดแล้วปุ๊บหมดแล้ว ก็จะเป็นตาสัญลักษณ์วงกลมนะครับเป็นโลโก้วงกลมเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เราใส่ตัวโลโก้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนต่อมานะครับส่วนที่เราต้องการใส่ก็คือส่วนของตัว ฟอนต์นะตัวนี้เราใส่ฟอนต์ไว้แล้วฟอนต์ตัวนี้เราใช้ได้ไหมถ้าใช้ได้เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับก็คือใส่ไปเลยนะครับ ฟอนต์ตัวนี้ถ้าใช้ได้เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยตัวนี้นะครับถ้าเราบอกโอเคแล้วตัวนี้ใช้ได้แล้ว ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ใส่ ตัวนี้นะครับใส่เทคเราปรับเทคข้างล่างหน่อยนะครับแล้วดูนะ ตัว layer กับการทำงานกับ Photoshop เนี่ยเป็นของสัมพันธ์กันเราจำไว้เลยนะครับว่า เราต้องการ แก้ไขวัตถุส่วนไหนของในชิ้นงานของเราหรือว่าใน Photoshop ของเรานะครับ ก็ต้องคลิกเลือกไปส่วนนั้นก่อนนะครับ ลองเปิดปิดลูกตาดูเราจะรู้ว่าอันนี้คือตัวไหนนะครับโอเคถูกต้องแล้ว ผมจะเปลี่ยนสีตัวนี้จากสีดำเป็นสีอะไรสีอื่นนะครับจากสีดำเป็นสีอื่นดีไหมนะครับ สีอะไรดีหรือถ้าไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนใส่เป็น เอฟเฟกต์ไหมใส่ stroke เข้าไปไหมมันจะได้ดูเข้มขึ้นนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นสีขาวมันจะได้ดูเข้มขึ้นหน่อยนะมันจะได้ดูตัดกันนะไม่ไม่ไม่เกินมันไปกับพื้นผิวนะครับโอเคละนะ นะ นะ ต่อมานะครับต่อมานะ ตัวมหาวิทยาลัยไม่เปลี่ยนนะครับถูกต้องและการใช้เนี่ยเราเปลี่ยนชื่อหน่อยนะครับอันนี้เป็นสื่อการสอนนะเปลี่ยนชื่อเล layer หน่อยสื่อการสื่อประกอบการสอนสื่อประกอบการสอนนะครับ อันนี้ผมผมได้ทำคร่าวๆไว้แล้วนะครับก็เลยจะดูเร็วหน่อยเพราะเรามีพื้นแล้วแล้วก็เปลี่ยน ชื่อวิชาสื่อประกอบการสอนวิชานะครับ วิชาพุทธศาสนาเรื่องอริยสัจสี่นะครับ ใส่หน่อยใส่เพิ่มเติมไปหน่อยนะครับ ใส่เพิ่มเติมไปหน่อยก็ใส่เป็นสื่อแล้วกันนะเป็นเป็นชั้นแล้วกันใส่เป็นชั้นเพิ่มด้วย นะครับใส่เป็นชั้นเพิ่มด้วยนะครับ สำหรับแล้วกันสำหรับ นักเรียนชั้น ประถมแล้วก็ใส่ไว้สำหรับนักเรียนชั้นนะครับ ใส่ตรงนี้ไปนะเมื่อกี้ผมใช้ duplicate นะผมขี้เกียจพิมพ์ใหม่ผมก็ใช้ duplicate เอานะ ใช้ duplicate เอานะ ผมก็ใช้ duplicate นะครับเพราะขี้เกียจพิมพ์ใหม่นะใช้ duplicate เลยนะ ก็ สำหรับนะครับ นักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ ปีที่ หก นะครับ ใส่โรงเรียน ใส่โรงเรียนก็ได้โรงเรียนหรือไม่ใส่ก็ได้นะแล้วนะครับ ถ้าใส่มันก็จะอาจจะจำกัดไปแล้วไม่ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ ถ้าไม่ใส่เราก็ไปปรับในในปกในหน่อยนะครับ โรงเรียน กุศล ศึกษา นะ แขวงเขตอะไรเขตตลิ่งชันนะ กรุงเทพนะ อ่อนโอเคนะ ปรับฟอนต์หน่อยให้มันมีขนาดเล็กลงหน่อยนะครับเพราะมันใหญ่ไปนะครับ ก็คือการขนาดของฟอนต์เนี่ยขึ้นอยู่กับความสำคัญนะครับ ฟอนต์ใหญ่แสดงว่ามีความสำคัญมากเล็กลงก็มีความสำคัญน้อยนะครับ ความสำคัญน้อยก็ไล่ไปตามลำดับนะครับ ไล่ไปตามลำดับนะครับความสำคัญนะครับ นะผมผมเอาแค่นี้แล้วกันตรงนี้ก็ปรับ นะครับ โอเคนะครับเราไปดูภาพรวมดิเป็นไงบ้างได้ไหม นะภาพรวมนะครับ ก็ไปดูภาพรวมหน่อยนะว่าโอเคไหมถ้าเราบอกโอเคก็โอเคนะครับ โอเค ต่อมานะครับก็คือ อันนี้เป็นสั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 นก็คือส่วนนี้นะครับส่วนนี้เราเพิ่มไหมเราไล่ไปที่ด้านหน้าก่อนดีกว่าโดยดีกว่าโดยอยู่ไหนนะครับ โดยใครเนี่ยอยู่ตรงไหนอันนี้โดยอยู่นี่นะครับ ถ้าเราไม่ตั้งชื่อ layer เนี่ยจะหายากโดย ผมก็ใส่ชื่อเลยเวลาหาจะได้ง่ายนะครับโดยโดยนะครับ ใส่โดยเอาไว้นี่รวมๆกันเลยนะครับ โดยใครนะครับโดยใครก็ใส่ไปนะครับ ตัวนี้ตัวหนังสือมันทึบนะครับเนื่องจากเราเปลี่ยนพื้นหลังใหม่นะครับก็ควรจะต้องเปลี่ยนสีสีพื้นด้วยนะครับ เราก็จะต้องเปลี่ยนเป็นสีอะไรนะครับ ถ้าเป็นสีดำหรือสีฟ้าสีอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็ดูตามความเหมาะสมเลยนะแล้วก็ปรับเอานะตามความเหมาะสมนะครับ ผมก็เปลี่ยนเป็นสีแสดแล้วกันนะ หรือว่าสีน้ำเงินดีกว่าเอาสีน้ำเงินดีกว่านะครับสีน้ำเงินนะครับตัวหนังสือสีน้ำเงินนะครับ เอาขนาดที่มันใหญ่ขึ้นหน่อยนะครับ มันหกสิบเอาทำหกสิบนะครับ ถ้าเงินตัดออกนั่นดีกว่านะครับ เอา layer layer ละหนึ่งบรรทัดดีกว่าจะจัดง่ายนะครับ layer ละหนึ่งบรรทัดนี่จะจัดง่ายนะครับในจัดงานปรับช่องไฟช่องอะไรจะง่ายนะครับ สงขลานะครับ สงขลาอ่ะ layer หนึ่งบรรทัดนะครับ โอเคนะครับ ถ้ามันดูว่ามันใหญ่ไปแล้วก็ปรับนะไม่เป็นไรนะอันนี้มันไม่ได้ fix ว่าจะต้องขนาดนี้ขนาดนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับ การดีไซน์นะครับเราเออเราชอบดีไซน์อย่างนี้อันนี้มันใหญ่ไปอาจารย์เอาเปลี่ยนไหมก็แล้วแต่ แล้วแต่นะความเหมาะสมของเรานะเราจะชอบแบบประมาณ ขนาดไหนนะครับ ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมนะครับความเหมาะสม โอเคนะนี่ฟอนต์ขนาดนี้ได้ไหมนะครับลองดูเราก็จะ ใช้สีดำเหมือนกันนะครับถ้าไม่ใช่สีดำก็ลองปรับเป็นสีขาวดูนะว่ามันสวยไหมนะครับ ถ้ามันกลืนกันก็ควรจะมีเงานะครับควรจะมีเงานะครับ มันกลืนกันเกินไปแล้วก็ใช้ ใช้ตัว ตัว stroke ขึ้นมาช่วยนะครับเอาตัวหนังสือสีน้ำเงินเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเราจะใช้เอฟเฟกต์โดยใส่ stroke ขึ้นมานะเข้ามานะครับ stroke ก็ขนาดสามนะกำลังดีนะครับ แล้วก็ใช้สีขาวนะครับ stroke สีขาวนะครับ นี่นะ stroke สีขาวนะครับ stroke สีขาวมามันก็จะ ไม่ขึ้นเท่าไหร่นะโอเคยังพอได้อยู่นะ ลองปรับใหม่สิ ปรับใหม่ดูว่าเออเนี่ย stroke สักสี่ไหมเอา stroke สักสี่นะครับ เห็นนะ stroke สี่นะครับ ฟอนต์มันใหญ่ไปไหมถ้าฟอนต์มันใหญ่ไปก็ปรับฟอนต์นะครับ จากหกสิบให้เหลือเท่าไหร่ห้าสิบก็ได้นะพิมพ์ไปเลยห้าสิบนะครับ พิมพ์ไปห้าสิบนะครับ โอเคนะครับ ต่อมาใส่อะไรครับต่อมาก็ใส่ นะครับชั้นปีนะครับชั้นปี หรือถ้าเรานะครับเทคนิคคือถ้าเราที่เกียจพิมพ์ใหม่ก็ใช้ duplicate นะโดยคลิกเมาส์ขวาที่ layer ที่เราจะ ทำการ Copy คือ คลิกเมาส์ขวา layer นั้นแล้วก็ duplicate layer เข้ามานะครับตั้งชื่อเป็นอันใหม่เลยก็เป็นชั้นปีนะครับ ชั้นปีที่นะครับ ผมจะได้ดูง่ายนะครับ ชั้นปีที่แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ แล้วก็พิมพ์ใหม่นะครับก็คือไม่ต้องไปนั่งปรับค่าอะไรต่างๆใหม่นะครับ เพราะมันมีเก็บค่าตัวเมื่อกี้แล้วชั้นปี ที่ สี่สาขาวิชาสังคมศึกษานะครับ โอเคนะครับนี่สาขาสังคมศึกษาละตัวสังคมศึกษามันก็น่าจะเล็กกว่าชื่อนะครับแล้วก็ปรับใหม่จากห้าสิบก็เป็นเท่าไหร่สี่สิบห้านะครับ สี่สิบห้านะครับ จากห้าสิบก็เป็นสี่สิบห้านะครับ ตัวนี้มา duplicate มาอีกนะครับ duplicate มาอีกนะครับ นี่ก็ต่อมาเป็นอะไรนะครับ อ่า เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ของวิชานะครับ การผลิต สื่อการสอนนะครับ ใส่ชื่อวิชาไปหน่อยนะครับ แล้วก็มาพิมพ์แก้ไขนะครับ เป็นส่วนหนึ่ง ของวิชาการ การผลิตสื่อการสอนนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ปรับหน่อยนะครับ ใช้ลูกศร เลื่อนเอาก็ได้นะครับใช้ลูกศรในคีย์บอร์ดนะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ต่อมาอีกจะ duplicate อีกนะครับผมจะเพิ่มอีกหนึ่งบรรทัดหนึ่งข้อความนะครับ duplicate layer มาจากตรงนั้นก็เป็นอะไรคณะนะครับ คณะครุศาสตร์นะครับ ก็เลื่อนลงมานะคณะครุศาสตร์ คณะครุศาสตร์นะครับ ครุศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬา ลงกรณราชวิทยาลัยพิมพ์เต็มเลยนะครับ โอเคนะครับ ลองดูภาพรวมนี้ได้ไหมนะครับถ้าท่านบอกว่าไม่สวยเลยฟอนต์ไม่สวยก็เปลี่ยนใหม่นะครับเอาเปลี่ยน ผมเอาเปลี่ยนเป็นฟอนต์สีชมพูแล้วกันนะครับเอาเปลี่ยนเป็นฟอนต์สีชมพูนะให้หมดเลยนะครับ เปลี่ยนเป็นฟอนต์สีชมพูทั้งหมดเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นฟอนต์สีชมพูแล้วทั้งหมดเลย นะครับ โอเคนะครับ ก็ค่อยๆทำนะครับมันมีปัญหาอะไรก็ค่อยๆทำนะครับ มันก็มีตัวดูดสีได้นะครับบางทีเราขี้เกียจเออบางทีเราเปลี่ยนสีแล้วมันอาจจะไม่เหมือนกันเนี่ยก็ใช้วิธีตัวเครื่องมือดูดสีนะครับ เครื่องมือดูดสีได้นะครับอันนี้ก็ดูดสีโอเคละ เรียบร้อยแล้วนะครับลองดูภาพรวมที่สวยไหมหน้าปกนะครับ มีส่วนไหนหรือมันทึบเกินไปนะครับ มันทึบเกินไปไหมถ้ามันทึบเกินไปจะเปลี่ยนสีไหมเปลี่ยนสีก็ได้นะครับเปลี่ยนสีจากสี ดำเนี่ยเป็นสีน้ำเงินดูนะครับจากสีดำก็เป็นสีน้ำเงินดูนะครับ ถ้ามันทึบเกินไปนะมันทึบเกินไปแล้วก็เปลี่ยนมันจะได้ดูสดใสหน่อยนะครับสีดำเป็นสีน้ำเงินนะครับ โอเคนะ สีดำเป็นสีน้ำเงินนะแล้วก็เป็นสีน้ำเงินทั้งหมดเลยนะ ก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะครับ โอเคนะ ถ้ามันดูทึบนะแล้วก็เปลี่ยนนะครับให้ดูตามความเหมาะสมท่านก็ดูนะครับดูภาพรวมดู ค่อยๆทำนะค่อยๆดีไซน์ค่อยๆทำนะ การออกแบบเนี่ยบางทีมันต้องอาศัยความใจเย็นนะครับมันก็ดูภาพรวมค่อยๆดูนะครับ นะ การที่เราจะออกแบบสวยหรือไม่สวยบางทีมันต้องอาศัยการฝึกนะครับฝึกนะครับฝึกการฝึกการ ความอาศัยความขยันอาศัยความอดทนนะครับ นะครับ ใส่ความอดทนความขยันความอดทนความอะไรพวกนี้นะครับต้องอาศัย สิ่งเหล่านี้นะครับประกอบนะครับ ไม่ใช่ว่าเราทำแล้วมันจะเออมันจะสวยไปเลยมันไม่ไม่ใช่นะครับมันก็ต้องมี สวยบ้างไม่สวยบ้างนะครับ การมุมมองแต่ละคนนี่จะไม่เหมือนกันนะมุมมองแต่ละคนนี่จะไม่เหมือนกันนะคนหนึ่งอาจจะมองสวยก็ได้นะ จะมองไม่สวยก็ได้หรือว่าเออเขาไม่เห็นเห็นความไม่เหมาะสมตรงนี้อ่ะเขาอยากจะเพิ่มตรงนี้นะ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องหนึ่งต่อไปนะครับ โอเคแล้วก็ออกแบบมาเนี่ยหน้าปกหน้าหน้าปกนอกหน้าด้านหน้านะครับ ต่อมานะครับต่อมาส่วนต่อมาท่านดูส่วนต่อมานะเราดู layer นะ layer เนี่ยมันเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะครับ layer เริ่มเยอะขึ้นแล้วนี่คือปัญหาแล้วนะครับ เริ่มเยอะขึ้นแล้วตรงนี้คืออะไรอันนี้โลโก้เนี่ยเราลืมใส่ตั้งชื่อโลโก้ตั้งตั้งชื่อ layer ตั้งชื่อหน่อยนะครับ โลโก้นะครับจะได้รู้ว่านี่คือ โลโก้นะครับเวลาเรา ไปแก้ไขเนี่ยจะได้ง่ายนะนี่คือโลโก้นะครับ โลโก้เราอยากใส่โลโก้ที่สันไหม ถ้าเราต้องการใส่โลโก้ที่สันก็ duplicate โลโก้ขึ้นมาหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ สันเขียนว่าสันก็ได้โลโก้ที่สันจะได้รู้ว่าอันนี้คือโลโก้ของส่วนสันนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับเอาเลื่อนมาดูนะครับเลื่อนออกมานะครับ พอมาทำงี้แล้วเราต้องทำไงต่อครับก็คือมันใหญ่ไปใช่ไหมครับมันใหญ่กว่าสันก็ย่อขยายนะครับ ก่อนที่ย่อขยายเนี่ยก่อนที่เราไปเลือก rectangle เดี๋ยวเราจะย่อทำการย่อขยายเราดูก่อนเราอยู่เลือกที่ layer ไหนนะครับ เราต้องการย่อขยายโลโก้ของสันนะครับเราก็ต้องเลือกไปที่ layer ของโลโก้ของสัน นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ rectangle นะครับคลิกไปที่ตัววัตถุนะครับคลิกเมาส์ขวา Free Transform กด Shift ค้างไว้นะครับ ย่อนะครับ ใหญ่ไปไหมใหญ่ไปก็ย่อลงอีกนะครับโอเคนะครับประมาณนี้ ใส่ประมาณนี้แหละนะครับ ได้ขนาดที่ต้องการแล้วกด rectangle อีกครั้งหนึ่งเพื่อกด apply นะครับ apply เรียบร้อยแล้วนะต่อมานะครับต่อมา ต่อมาคือส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้นะครับส่วนเนี้ยนะครับ มันอยู่ตรงไหนเนาะส่วนนี้ลองคลิกปิดเปิดดูนะครับส่วนนี้คือส่วนไหนสันปกนะครับ นี่ นะ นี่ลบไปเลยก็ได้นะครับจะได้ไม่วุ่นวายนะครับโอเคนะสันปก สันปกก็คือส่วนนี้นะสันปกนะครับ เราก็โอเคนะครับ ซูมออกหน่อยนะครับ พิมพ์ไปนะครับสื่อประกอบการสอนวิชาพุทธศาสนานี่มันดำไปนะครับ นำไปก็ คุมแถบมานะครับคุมแถบมาเปลี่ยนสีเป็นสีขาวแล้วกันนะครับ สีขาวแล้วกันนะครับสีขาวนะครับ ชัดแล้วนะครับชัดแล้ว กด space bar เพื่อเลื่อนดูนะกด space bar แล้วก็เลื่อนเมาส์ดูนะกด space bar เพื่อเลื่อนเมาส์ดูโอเคแล้วนะครับ ใช้ได้แล้ว ส่วนต่อมาด้านหลังของปกนะครับ เรามาดูด้านหลังของปกว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างกันด้านหลังของปกไล่ไปตั้งแต่คำชี้แจงนะครับ ไล่ไปตั้งแต่คำชี้แจงไล่ไปถึงจุดประสงค์ไล่ไปถึงกรอบอะไรต่างๆนะครับ ท่านก็ไล่ทำไปนะไล่ทำไปทุกส่วนนะกด space bar เลื่อนเลื่อนดู ในการทำงานนะนี่บนฟอนต์มันจมก็ต้องต้องเปลี่ยนไล่เปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนอะไรไปนะท่านก็เปลี่ยนฟอนต์ไปนะ ไล่เปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนอะไรไปนะไล่เปลี่ยนทั้งหมดเลยนะ ท่านก็ไล่เปลี่ยนตั้งแต่ปกนอกเอ่อปกข้างนอกทั้งหมดนะไล่เปลี่ยนข้อความด้านหลังเนี่ยควรจะต้องมีคำชี้แจงนะครับ คำชี้แจงก็ต้องมีด้านหลังนะครับ อันนี้ลบไป ขอกราบขอบพระคุณอันนี้คือตัวไหนนะครับไล่ไปทีตัวนะคำชี้แจงอันนี้คือคำชี้แจงนะครับนี่คืออะไร นี่นะ คำชี้แจงนะครับคำชี้แจงนะครับใส่ป้ายนะครับ คำชี้แจงมีอะไรบ้างแล้วก็พิมพ์ใส่ไปนะครับคำชี้แจงสื่อประกอบการสอนวิชานั้นเป็นสื่อประกอบการสอนสำหรับนักเรียนชั้น ประถมศึกษาปีที่เท่าไหร่นะครับใส่ไปนะปีที่หกนะครับ ใส่ไปคลิกซูมดูเพื่อดูรายละเอียดนะครับ วัตถุประสงค์มีไหมวัตถุประสงค์อยู่ตรงไหนนะครับ วัตถุประสงค์อยู่ไหนนะครับหาดูนะครับ ตัววัตถุประสงค์นะท่านหาดูก่อนเพราะว่าเป็นตัวดำหมดเลยมองไม่เห็นนะครับทำไมก็เราก็พิมพ์ใหม่เลยใส่วัตถุประสงค์วัตถุประสงค์ของตัวสื่อนี้ทำขึ้นมาเพื่ออะไรนะครับ คำแนะนำ ก่อนการใช้โปรแกรมนะครับใส่เข้าไปนะครับมีอะไรบ้างนะครับคุณลักษณะของเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับขนาดความละเอียดของหน้าจอท่านก็ปรับตามของท่านนะปรับใหม่นะครับ ปรับใหม่นะครับ ก็ปรับความละเอียดแล้วกันนะครับตามตัวสื่อของท่านนะครับตามสื่อของท่าน นี่ก็ใส่ไปมีอะไรบ้างนะตัวส่วนนี้นะครับ หัวข้อนะใส่มีแล้วใส่ไปนะส่วนนั้นไม่เกี่ยวก็ลบออกนะครับ ก็ลบออก ก็ลบออกส่วนนั้นไม่เกี่ยวก็ลบออกนะครับ นี่ผมหาไม่เจอนะไม่อยู่ส่วนไหนเนาะต้องคลิกดูนะอันนี้คือปัญหาของการที่เราไม่ตั้งชื่อ layer นะครับ ถ้าเราตั้งชื่อ layer เนี่ยไม่มีปัญหาอันนี้คือปัญหาว่าเราไม่ตั้งชื่อ layer นะ อันนี้คือปัญหาของการที่เราไม่ตั้งชื่อ layer นะแล้วก็ถ้าเราตั้งชื่อ layer เนี่ยมันจะสะดวกแล้วนะครับ ส่วนไหนก็ใส่ไปเนี่ยครับข้างบนทำชี้แจงอะไรพวกนี้ให้เรียบร้อยนะครับ ท่านก็ทำไป edit แล้วก็ส่งผมนะเป็นไฟล์ JPEG นะครับเป็นไฟล์ JPEG ส่งมานะครับ เป็นไฟล์ JPEG ส่งมานะครับ ผมมาสมมุติว่าผมเสร็จแล้วกันนะครับท่านก็ไปปรับรายละเอียดนะเพราะเราก็ต้องไล่ไปปรับนะรายละเอียดแต่ละด้านแต่ละส่วนนะ นะ ก็ค่อยๆทำนะครับทำไปท่านต้องเข้าใจหนึ่ง layer นะครับ layer layer คือวัตถุที่ว่าเราเรานำเข้ามาใส่ในตัวชิ้นงานหรือว่าตัวโปรเจกต์ของเรานะครับ ตัวเครื่องเอ่อวัดเครื่องมือที่เราใช้มี move tool rectangle นะครับ magic wand จะใช้ทำอะไรนะครับ crop ก็ใช้ทำอะไร stamp text นะครับใส่ text ใส่อะไรไปใส่ gradient นะครับ gradient tool ใส่อะไรพวกนี้ใส่ไปนะครับใส่รายละเอียดไปทั้งหมดนะครับ นะครับ เราก็ทำเสร็จทำเสร็จแล้วท่านก็เซฟส่งมาเป็นไฟล์ JPEG นะครับ Save for web นะครับ โอเคนะครับ เซฟมาเซฟมาส่งผมนะครับ อ่า เราก็เลื่อนดูนะครับเลื่อนดูเห็นไหมครับ ถ้าภาพเล็กเนี่ยมันจะ background ถ้าเล็กมันจะแตกนะครับอันนี้ต้องใหญ่หน่อยนะครับก็จะไม่แตกนะครับ จะไม่แตกนะครับโอเคแล้วก็เซฟออกไปนะครับ ก็จะได้ พื้น background ที่เราต้องการนะครับ ผมก็ตัวยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ นะครับก็คือเซฟเป็น JPEG นะครับ Quality ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วกดเซฟเป็น JPEG กดเซฟไปนะครับ โอเคนะครับ